ถอดรหัสฟาร์มโคนมที่ทำ content marketing แล้วทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นจากออร์แกนิกทำยังไง เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นักธุรกิจการเกษตรทุกๆท่านนะคะ ต้องพูดแบบนี้ว่าการที่มียอดขายเพิ่มขึ้น แบบที่ใช้ต้นทุนค่าโฆษณาน้อยที่สุดเนี่ยเป็นเป้าหมายเลยถูกไหมคะ แน่นอนวันนี้ใครๆก็อยากมียอดขายเพิ่ม แล้วโดยเฉพาะถ้ายอดขายเพิ่มแบบออร์แกนิกด้วยเนี่ยโอ้โหคือแบบ happy มากๆถูกไหมคะ แล้ววันนี้ค่ะทีน่าจะมาถอดรหัสว่าเราทำคอนเทนต์ให้ลูกค้าฟาร์มโคนมเนี่ยยังไงนะคะ ถึงทำให้ลูกค้ามียอดขายที่เพิ่มขึ้นแบบออร์แกนิกและใช้งบโฆษณาน้อยมากๆนะคะ เริ่มต้นแบบนี้ค่ะ มีฟาร์มโคนมแห่งหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าสาระฟาร์มค่ะ อยู่ในจังหวัดนครราชสีมานะคะ ทักเข้ามาพูดคุยกันเนาะ แล้วก็บอกถึงความต้องการแล้วก็ปัญหาที่เจออยู่ นั่นก็คือปัญหาในเรื่องของไม่มีเวลาในการทำคอนเทนต์ลงเพจนะคะ ด้วยความที่ตัวเจ้าของเองเนี่ยทำงานประจำอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ลงคอนเทนต์เท่าที่ตัวเองจะมีเวลาทำ สองค่ะ คืออยากทำให้ช่องทางเพจของตัวเองเนี่ยของของฟาร์มนะคะ ให้ดูมีชีวิตชีวาขึ้น เพราะทุกวันนี้คือเพจแบบแบบนานมากกว่าจะลงคอนเทนต์ทีนึงอะไรแบบนี้นะคะ อยากให้อยากให้เพจมีคอนเทนต์ลงต่อเนื่อง อยากให้เพจดูมีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วก็อยากสร้าง branding ของเพจของฟาร์มนะคะ เพื่อที่ต่อยอดจากเดิมที่ขายเฉพาะน้ำนมดิบ อยากปั้นแบรนด์เพื่อจะต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆในอนาคตนะคะ อันนี้คือโจทย์ พอเราได้รับโจทย์แบบนี้นะคะ เราก็มานั่งคุยกันค่ะ เราใช้ ห้า framework นี้ค่ะ ในการทำคอนเทนต์ร่วมกันกับลูกค้า ตั้งแต่ first meeting เลยนะคะ มาดูกันค่ะว่า ห้า framework ที่เราทำงานร่วมกับลูกค้าในการทำคอนเทนต์ทำยังไงกันบ้าง framework แรกค่ะ คือลงพื้นที่จริง ใน first meeting นะคะ เราลงพื้นที่เลยค่ะ ไปสอบถาม หาความรู้ หาปัญหา ไปถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอฟาร์มเลยค่ะว่า ฟาร์มเป็นยังไง มีเนื้อที่เท่าไหร่ จำนวนวัวทั้งหมดมีกี่ตัว แล้วแบ่งออกเป็นวัวแบบวัววัววัว baby อะวัวทารก วัววัยรุ่น วัวที่แบบพร้อมให้น้ำนม คือแบ่งยังไง ดูแลยังไงนะคะ แล้วก็ ที่มาจากวัวนอกจากน้ำนมดิบแล้วอ่ะมีอะไรบ้าง มีขี้วัวค่ะ ขี้วัวตากแห้ง ก็เป็นผลผลิตอีกตัวหนึ่งที่แบรนด์นะคะอยากเพิ่มยอดขายอ่ะแบรนด์มีการลงทุนอะไรบ้าง แล้วก็ไปนั่งพูดคุยกันค่ะ สัมภาษณ์พูดคุยลงพื้นที่เอาข้อมูลมาค่ะ ทีนี้พอได้ข้อมูลแล้ว สอง ค่ะ เราเอาข้อมูลนั้นเนี่ยมาปรับในเรื่องของ branding ค่ะ เรามาทำ branding guide ให้กับลูกค้านะคะว่าจากข้อมูลที่เราคุยกัน branding guide ของลูกค้าจะมีอะไรบ้าง brand positioning เป็นแบบไหน brand image เป็นแบบไหน brand persona เป็นแบบไหนนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของ brand identity ซี ไอ ต่างๆ โลโก้ แล้วก็ปรับใหม่ให้หมดเลยนะคะ ให้ลูกค้าใหม่หมดเลย พอเราทำเรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราทำอะไรต่อก็คือพอเราได้ branding guide แล้วเราก็มาออกแบบคอนเทนต์กันต่อว่า เราจะทำคอนเทนต์แบบเล่าเรื่องยังไงดีนะคะสำหรับกรณีนี้ค่ะ คือเราทำคอนเทนต์แบบ storytelling เล่าเรื่องผ่านเจ้าของฟาร์ม เจ้าของฟาร์มมีกี่คนคะ ก่อตั้งโดยคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็ลูกสาวค่ะ มาต่อยอดต่อ ก็คุยเลยว่าคุณแม่ออกกล้องได้ไหมคะ สัมภาษณ์ได้ไหม ทำได้ลูก งั้นทำด้วยกันไปเลยนะคะ ก็ออกกล้องทั้งคุณแม่ ออกกล้องทั้งคุณพ่อ กล้องทั้งลูกสาวนะคะ ทำหมดค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอทำเรื่องของคอนเทนต์ ออกแบบคอนเทนต์ ออกแบบ storyboard เสร็จ framework ที่สาม ก็คือในเรื่องของการผลิตสื่อค่ะ ผลิตสื่อทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอสั้น วิดีโอ storytelling ที่เป็นเล่าตั้งแต่ one day with farmer ก็คือในหนึ่งวันนะคะทำอะไรบ้างในฟาร์มแห่งนี้ ดูแลวัวยังไง จัดการความสะอาดในฟาร์มยังไง น้ำนมดิบที่ออกมาวัดคุณภาพยังไง อาหารน้องวัวเป็นยังไงนะคะ เอ่อ ใช้เทคโนโลยีอะไรที่จะทำให้น้องวัวเนี่ยแข็งแรง หรือว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าช่วงเนี้ยสุขภาพน้องวัวดี ช่วงนี้น้องวัวฮีทแล้ว แบบนี้นะคะ เราก็คือแบบทำคอนเทนต์แบบนี้เล่าเรื่องเลยค่ะ เราปรับนะคะ จากที่คอนเทนต์ของลูกค้าเดิมๆที่เคยทำก่อนหน้านี้ก็คือถ่ายรูปโพสต์ โอเคขี้วัวตากแห้งมาแล้วนะคะ หรือว่าโอเคส่งน้ำนมดิบนะ อะไรแบบนี้นะคะ เราปรับใหม่หมดเลยด้วยกันทุกคอนเทนต์นะคะ ที่ออกไปอ่ะเป็นแนวเล่าเรื่องหมดเลย แล้วเล่าเรื่องผ่านเจ้าของฟาร์มด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ framework ที่สี่ก็คือเราดูแลช่องทางออนไลน์ เรากำหนดเลยว่าเราจะมีช่องทางออนไลน์ที่ไหนบ้าง ลูกค้าบอกว่า priority ก็คือเพจ Facebook โอเคค่ะ ในคอนเทนต์มีลงในเพจ Facebook อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็บอกลูกค้าว่า TikTok ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คลิปสั้นก็มีผลในการรับรู้แบรนด์เหมือนกันนะคะ เราก็ทำช่อง TikTok ให้ลูกค้าด้วย แล้วเราก็ทำช่อง YouTube ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปสั้นก็สามารถไปลงใน YouTube Short ได้ แล้วก็เป็นวิดีโอยาวที่เป็น Storytelling อะ โพสต์ใน โพสต์ใน วิดีโอได้ด้วยเหมือนกันนะคะ framework ที่ ห้า คือในเรื่องของการวัดผลค่ะ เราสรุปแล้วก็วัดผลให้ลูกค้าดูว่าทำคอนเทนต์ไปแล้วทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ การเข้าถึงเป็นยังไงนะคะ เอ่อ การรับรู้เป็นยังไง คอนเทนต์ไหนที่มีประสิทธิภาพ เรารู้เลยว่าคอนเทนต์ของช่องนี้รูปภาพเล่าเรื่องได้ดี คนเข้าถึงรูปภาพเนี่ยเป็นหลัก แล้วก็คลิป Reel นะคะในเพจเนี่ยเข้าถึงลูกค้าได้เป็นหลัก เห็นไหมคะ ทีเนี้ยพอเราทำแบบนี้แล้วอะ ลูกค้าเห็นถึงความต่างเลย เรื่องแรกเรื่องของการเข้าถึงก่อนนะคะ เรื่องที่สองที่มัน Amazing มากๆเลยก็คือ มีลูกค้าทักเข้ามาในเพจแบบออร์แกนิก หลังจากที่เราโพสต์คอนเทนต์ไปได้สักประมาณไม่เกิน สาม เดือน คือภายใน สาม เดือนเนี้ยที่เราทำคอนเทนต์ลงไปต่อเนื่องอะค่ะ เกิดผลทันที ลูกค้าสามารถขายได้ แล้วก็มีคนที่ให้ความสนใจอะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากนะคะ นี่คือพลังค่ะของการทำคอนเทนต์แบบ Storytelling หรือการเล่าเรื่องของธุรกิจการเกษตร ในส่วนของกลยุทธ์คอนเทนต์ค่ะ เราอะปรับกลยุทธ์คอนเทนต์ลูกค้าเป็น สอง แบบ แบบแรกอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือในเรื่องของ Storytelling ค่ะ ผ่านตัวเจ้าของฟาร์มเองนะคะ ใครที่พร้อมออกกล้อง เราก็ให้ทุกคนออกกล้องหมดเลย อย่างที่สอง กลยุทธ์ที่สองที่เราเอามาใช้คือกลยุทธ์ในเรื่องของ Data ค่ะ Data ในที่นี้นะคะ ก็คือการเอาเทคโนโลยีที่ลูกค้าเราอ่ะ อย่างแอปพลิเคชันน่ะ มาปรับใช้กับน้องวัว ได้ Data อะไรบ้าง เอามาทำเป็นคอนเทนต์เพื่อทำให้ลูกค้าอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่สั่งซื้อน้ำนมดิบนะคะ เกิดความมั่นใจว่าฟาร์มวัวเนี้ยถึงแม้จะเป็นฟาร์มโคนมเล็กๆนะ แต่เขาใช้เทคโนโลยีฮะ เขามีความจริงใจในการนำเสนอผ่านตัวเจ้าของฟาร์มฮะ เลยเกิดความเชื่อมั่น แล้วก็เกิดการสั่งซื้อแบบออร์แกนิกในที่สุดค่ะ สรุปนะคะ สูตรที่เราใช้ให้กับลูกค้าในฟาร์มโคนมของเราก็คือสูตร ห้า framework ร่วมกับการทำ Storytelling ค่ะ เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ผลลัพธ์ยอดขายเพิ่มขึ้นแบบออร์แกนิกในทันทีเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ เพื่อนๆพี่ๆคะ ใครที่ทำธุรกิจการเกษตรอยู่ วันนี้ค่ะ ลองกลับมาดูคอนเทนต์ของ ของเพื่อนๆนะคะ ว่าคอนเทนต์ของตัวเองเนี่ยมีแนว Storytelling ในการเล่าเรื่องไหม เพื่อเชื่อมโยงให้กลุ่มลูกค้าของคุณนะคะ เห็นแล้วก็มั่นใจในแบรนด์สินค้าของเราเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าวันนี้ดูๆไปแล้วอ่ะ ยังไม่มั่นใจยังไม่แน่ใจว่าคอนเทนต์ของตัวเองอ่ะเป็นแนว Storytelling ที่แบบเชื่อมใจเชื่อมโยง เป็นสะพานที่ทำให้ลูกค้าเข้าถึงไหมนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มทำคอนเทนต์แนวนี้ยังไงค่ะ ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะคะ ทีน่าค่ะมีใส่ลิงก์ไว้เป็นลิงก์ลงทะเบียนค่ะ เพื่อรับคำปรึกษาฟรีจากทีน่าและทีมงานเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อเพื่อนๆนะคะ คลิกที่ลิงก์แล้วใช่ไหม ก็จะเป็นการลงทะเบียน แล้วก็รอการนัดหมายจากพวกเรา เราจะเข้าไปช่วยวิเคราะห์ค่ะว่าช่องของเพื่อนๆเนี่ยควรจะเพิ่มคอนเทนต์แบบไหนดี ถ้าเคยทำ Storytelling แล้ว แต่ว่าทำไมยังไม่มีผลนะคะ ก็อาจจะเข้าไปดูเรื่องของข้อมูลเชิงลึกด้วยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องวิเคราะห์ แล้วก็ปรับทิศทางในการทำคอนเทนต์ให้กับแบรนด์ของเพื่อนๆนะคะ เพื่อสร้างการเติบโตให้กับแบรนด์การเกษตรของเพื่อนๆค่ะ มาเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรแบบเดิมๆ สู่ธุรกิจการเกษตรที่ใช้ Content Marketing และ Data เป็นตัวขับเคลื่อน ยกระดับแบรนด์สินค้าการเกษตรของเพื่อนๆ ให้เติบโต และสร้างการรับรู้ให้กับลูกค้าของเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วมาพัฒนาสิ่งนี้ไปด้วยกันค่ะ